สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอน การใช้งานนะครับ เว็บอีเมลฟรีนะครับ เว็บอีเมลฟรีนะครับเว็บนี้ก็คือจะสร้างเราจะสร้างเมลได้ไม่จำกัดนะครับเอาไว้สมัคร Facebook หรือ LINE Business นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็เข้ามาในนี้นะครับ fviainbox นะครับ com นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรา เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ username นะครับอะไรก็ได้นะครับที่เราจะสร้างนะครับ Adverra กันนะครับเอ๊ะ แล้วกด get email นะครับ ถ้ามันมีเมลอะไรส่งมาในนี้นะครับเราก็สามารถดูได้เลยซึ่งอันนี้จะดีกว่าเมลสิบนาทีนะครับเมลสิบนาทีเนี่ย เวลาเราเข้าเมลนั้นเนี่ยเราจะใช้ได้แค่สิบ นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าเมล นั้นอีกไม่ได้แต่ของตัว fviainbox นี้นะครับก็คือ เราจะมาเข้าตอนไหนก็ได้นะครับขอแค่ เราจำ ตัวนี้ที่เราใส่นะครับถ้าเราใส่แบบนี้หมายถึงว่า เวลามันไปเป็นเมลนะครับมันก็จะเป็นเมลแบบนี้นะครับ จะมีตรงนี้นะครับชื่อเราแล้วก็แอดแล้วก็เมลครับชื่อของเว็บมันนะครับ หรือเราสามารถเลือก ตรงนี้ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเอานามสกุลอะไรเลยครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็เอาที่เราสร้างขึ้นตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาเข้านี่ก่อนนะครับเราสร้างขึ้นอ่ามั่วๆอะไรก่อนก็ได้นะครับหรือเราลองมาตรงนี้แล้วเรากด get ดูก่อนถ้ามันมีใน inbox เนี่ยแสดงว่ามีคนอื่นใช้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้เมลนั้นนะครับแล้วก็ไปใช้อันอื่นนะครับเขียนให้มันยาวๆเข้าไว้นะครับเอาที่เราเข้าใจเองแล้วเราก็เก็บไว้นะครับเราก็สามารถ มาใช้งานได้ทีนี้ เวลาเราไปสมัคร Facebook หรือ LINE Business หรือระบบอะไรต่างๆที่มันให้กรอกอีเมลนะครับเราก็สามารถใช้เนี้ยสมัครได้หมดเลยแล้วเราก็ค่อยเอามาดู แบบนี้นะครับมันก็จะมีเมลส่งมาก็เป็นแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวจะ ทดลองอสมัคร ไลน์ Biz ให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ เวลาเราสมัคร LINE Business นะครับเรากดตรงนี้นะครับแล้วก็ Sign up นะครับ แล้วก็เอาชื่อมาใส่เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อ เว็บมันนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ กด Sign up นะครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ A B C D ตะกี้นี้ A B C D อ่าก็จะมีเมลเข้ามานะครับ เราก็สามารถกดอะไรสมัครได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไปสมัครเราอาจจะเอาเมลอื่นนะครับ อ่า หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็กดนะครับ ลองครับหนึ่งสองสามสี่ อ่าก็จะมีส่งมาเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราเข้าได้หมดนะครับ แต่ว่าข้อแม้คือตรงเนี้ยให้เราใส่ยาวๆหรือเป็นตัวอักษรที่ผสมกันกับผสมตัวเลขอะไรพวกนี้ครับ เพื่อให้มันยากๆนะครับ ให้เรารู้เฉพาะคนเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าใครมี username อันเนี้ยเขาก็สามารถเอามากรอกและเข้าดูได้ตลอดแบบนี้นะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ